ตกขาวน้องสาวมีกลิ่น มีเสียงตดแถมยังแห้ง แล้วเวลามีอะไรกับแฟนนะ เจ็บแล้วก็ไม่สนุกด้วย อ๋อยเนี่ยแต่งงานมาหลายปีแล้วนะ ก็เลยอยากจะให้เรื่องบนเตียงเนี่ยเป็นเหมือนที่เพิ่งคบกันใหม่ๆ ก็เลยไปลองหา Nakiz Lively Serum ตัวเนี้ยมาใช้ อย่างแรกที่เลือกใช้เขานะคะ ก็เพราะว่าหนึ่งเลยคือปลอดภัย แล้วสารสกัดทุกตัวเนี่ยเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์นำเข้าจากต่างประเทศค่ะ และได้รับการรับรองคุณภาพมาตรฐานการควบคุม กำกับกระบวนการการผลิตแบบอินทรีย์ ใช้ครั้งละนิดเดียวจริงๆ แล้วก็ทาบริเวณจุดซ่อนเร้นหรือว่าน้องสาวของเรานะคะ หลังอาบน้ำเช้าแล้วก็เย็นแค่นั้นเองค่ะเดี๋ยวอ๋อยทาให้ดู เนื้อของเขาคือนุ่มลื่นเกลี่ยง่ายมาก แล้วที่สำคัญเลยคือเขามีค่า พี เอช สี่จุดหนึ่งห้า แล้วที่เลิศไปกว่านั้นนะคะ ใครที่มีอาการตกขาวแค่บีบครีมเนี่ยลงที่ปลายนิ้ว แล้วก็ทาไปที่บริเวณช่องคลอดลึกประมาณหนึ่งเซนช่วยลดอาการตกขาวได้ดีมาก เพราะว่าตัวนี้เขาผ่านการทดสอบการระคายเคืองจากสถาบัน Dermscan Asia เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ไม่มีพาราเบน ไม่มีสี ไม่มีสเตียรอยด์แล้วก็ไม่มีน้ำหอม ใช้มายังไม่ทันถึงหลอดเลย ตกขาวหาย น้องสาวหอม ฟิตจนไม่มีเสียงตดแล้วค่ะ เพราะเรื่องบนเตียงเนี่ยมันสำคัญกับชีวิตคู่ หลอดเนี้ยก็เลยจำเป็นค่ะ เพราะฉะนั้นไปหาซื้อมาใช้ซะ หนึ่งหลอดปกติราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เหลือเพียง หกร้อยเก้าสิบ ส่งฟรีทั่วประเทศด้วยนะคะ แต่จะยิ่งดีกว่าถ้าใช้คู่กับครีมก้นนะคะ ไว้ดูแลช่วงล่าง น้องสาว ขาหนีบก้น ครบเลยค่ะ ซึ่งถ้าซื้อคู่กันนะ ปกติราคา หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ บาท เหลือเพียง หนึ่งพันแปดสิบ บาทเอง ทาน้องสาวทั้งที ขี้เหนียวได้ไง